ปัญหาที่น่าหงุดหงิดใจมากเลย คือตัวนี้นะคะ เห็นไหมนี่ หน้าฝนนะคะ ก็จะมาคู่กับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไร เชื้อโรคอะไร ตัดใบนี่แหว่งทุกบางเลยใบเลยค่ะเพื่อนๆ ความงามไม่หลงเหลือแล้ว เนี่ยค่ะ ลามอย่างรวดเร็วนะคะ ลูกลามอย่างรวดเร็ว เยินหมดนะคะ อ่ะ มาดูไว้ลาวา ตัดจนเหลือเท่านี้ค่ะ ต้นแม่นะคะ เลี้ยงมาหลายเดือนมากนะคะ ยุบหมดเลยนะคะ Diamond Head เจอปัญหาเหมือนกันทุกต้นนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องแสงนะคะ แสงแรงมากนะคะ ตัวนี้ พาเลโซ น้องพาเลโซนะคะ ถามว่าสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์นะคะ ถ้าโดนแดดเยอะๆ อุณหภูมิเยอะๆนะคะ นี่นะคะ ลายหายหมดนะคะ แต่ใบใหญ่มาก ลายหายหมดสำหรับน้องพาเลโซ แล้วก็ออมชมพูสีก็จะซีดนะคะ ถ้าแดดแรงไปนะคะ สีไปหมดแล้วค่ะ อันนี้คือปัญหาที่เจอหน้าฝนนะคะเพื่อนๆ สำหรับหน้าฝนนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัดแล้วตัดอีก ยุบแล้วยุบอีกนะคะ พอยอดใหม่ขึ้นมาก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ทิ้งจนแบบไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ฟาโลหน้ากากฟาโลนะคะ อากาศร้อนไปนะคะ ใบไหม้ใบเหลืองนะคะ พวกนี้เขาจะชอบร่มรำไรนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปหน้าเราจะปรับใหม่นะคะ ปรับพื้นที่ใหม่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตัวที่บอลต่างประเทศต่างๆนะคะ ที่นำมานี้ เสียหายเยอะมากนะคะ ขนาดเลมอนลามนะคะ ที่ว่าทนๆนะคะ ก็ไม่เหลือนะคะเพื่อนๆ โรคอันนี้คือหน้าฝนนี่แบบไปเร็วมากเลย มาดูชำน้องช้าง น้องช้างชำไปก็มาเหมือนกันนะคะ มาลงที่น้องช้างด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ ที่ว่าสัปดาห์ที่แล้ว ถ้าว่าเกิดจากระบบรากยอดใหม่ของเขาก็ยังสดชื่นอยู่นะคะ ก็แสดงว่าเกี่ยวกับโรคใบนี่แหละค่ะ เกี่ยวกับความชื้นนี่แหละค่ะ ลุกลามมากระทั่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆท่านไหนทราบบ้างคะว่าตัวนี้มันคืออะไร มันราหรืออะไร เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ปัญหานะคะ ที่เกิดขึ้น เราตัดทิ้งเยอะมากค่ะ ถ้าไม่ทิ้งก็คือ เนี่ยค่ะ ยอดขึ้นมาใหม่โดนหมดเลยนะคะ เละค่ะ ต้นไม้ โดนเยอะมาก สำหรับตัวเชื้อเมื่อกี้ เชื้อราหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จะให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะ ฝนตกทีไรโดนทุกทีเละค่ะ สวนนะคะ ก็ต้นแม่เขาก็โดนด้วยค่ะ ใบไหม้หมดเลย เดี๋ยวถ้ายังไงก็ ให้ชมเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ การปลูกต้นไม้นะคะ ปัญหาก็มีนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่า ปลูกสวยงามอย่างเดียวนะคะ ก็มีปัญหาขึ้นมานะคะสำหรับหน้าฝนเนี่ยค่ะ ใบก็จะช้ำ ก็ตัดไปแล้วนะคะสำหรับตัว บอนกระดาษด่างแล้วนะคะ ปกติน้องจะสวยมากนะคะ ถ้าได้อุณหภูมิแล้วก็อากาศที่เหมาะสมนะคะ จริงๆหน้าฝนมันก็จะเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชนะคะ แต่ว่ามันก็จะมาพร้อมกับเนี่ยแหละค่ะ ตัว เชื้อรานะคะ แบบเยอะมาก ถ้าอุณหภูมิของต้นไม้ที่แบบมันไม่พอเหมาะอย่างนี้นะคะ การสวิงของอากาศอย่างเงี้ยค่ะ มีผลมากๆเลยค่ะ กับการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ แดงอินโดสวยมากค่ะ อันนี้ยังไม่เจอเนาะ ยังไม่เจอกับการสวิง แต่ว่าพวกกล้วยเขาชอบแบบอากาศร้อนชื้นอยู่แล้วค่ะ ก็คือเหมาะมากถ้าหน้าฝน เดี๋ยวถ้ายังไงตัวนี้ก็ จะไปลงดินนะคะ อันนี้เราชำเมื่อวานนะคะ น้องกระดาษด่างเนื่องจากเขาเผือกนะคะ ก็เลย ไม่ได้โอกาสสักที พอเมื่อวานก็เลยลองเอาออกมาดู อันนี้น่าจะออกมาจากไข่ บนกระดาษด่าง ช้างเรานะคะที่แยกมาต้นแม่ สวยมาก ตัวนี้แล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในสแลนแล้วก็อยู่ใต้ร่ม ไม้ลำไรนะคะ ก็จะสวยมาก แต่ต้นที่โดนแดดเยอะๆนะคะ เนื่องจากอากาศร้อนจัด 40 องศานะคะเพื่อนๆ ก็เจอผลกระทบอย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะคะ เนี่ยค่ะ มีหมดทุกอย่างหน้าฝนนะ พอโดนฝนที่ตกลงมา เราไม่รู้ว่าน้ำฝนมันเป็นกรดหรือเป็นอะไรยังไงนะคะ พอตกลงมาแล้วก็ มีปัญหาทุกครั้งเกี่ยวกับไม้ใบพวกนี้นะคะ เจอทุกรอบที่ฝนตกลงมา ถ้าฝนไม่ตกหรือว่าหน้าหนาวก็ไม่เคยเจอนะคะ ตั้งแต่ปลูกมา ที่ผ่านมานะคะ พอหน้าฝนนี่แบบ ฝนแล้วก็ร้อนสับกันอย่างเงี้ยค่ะ จะเจอปัญหาเยอะมากสำหรับไม้ใบแล้วก็โคโลคาเซีย อะโลคาเซียพวกนี้นะคะ พวกไม้ด่างต่างๆโดนเยอะมากค่ะ เปื่อยยุ่ยเลยทีเดียว โอเคค่ะเพื่อนๆ ให้ชมเท่านี้ก่อนเนาะว่าการที่เราปลูกไม้สวยงามไม้ใบนั้นนะคะ ก็จะมี ปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็เตรียมการไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ก็พานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆของ ไม้ใบใน ตัวต้นไม้สบายใจของเรานะคะ วันนี้อาจจะนำเสนอปัญหาอาจจะไม่สบายใจเท่าไหร่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ถ้ายังไงก็นี่แหละค่ะ ก็ฝากสนับสนุนและเป็นแรง ผลักดันให้ต้นไม้สบายใจนะคะ ผ่านพ้นวิกฤต ต้นไม้ป่วยต้นไม้ ไม่สบายด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการปลูกต้นไม้และถ้าท่านใดที่มีเทคนิคดีๆก็ มานำเสนอ เราจะได้ปรับเปลี่ยนนะคะ วิธีการนำเสนอแล้วก็ ปรับปรุงนะคะ วิธีการดูแลรักษาต้นไม้ไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ ไป ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ